เลยเนาะเตัวพามากัอยู่ดิเพื่อนสาวฝนพอี่น้องในบ้านพ่อซินนะสบายดีจ้าสบายดีและสวัสดีด้วยพ่อพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นมุ้งแล้วเลยพ่อพน้องลังคาเมือนห้าว่าบริษัทกับปริษัทว่ามันทำเลยพ่อพี่น้องเลยแบดเดือเลยใช่ไหมคะพ่อพี่น้อง มาแรงถัวยบ่หรือมาอลไรนอยู่ในถั่วไอ้วป้าเนาะแล้วเลยเนาะเอาสบ,บายดีสบ,บายดีอ้าคุณหนุ่มเซ็กซี่ใ <c oughs> ช่ไหมเนี่ยป้าคุณดีเลยมีเงียั่วไอ้คือไรเนี่ยสร้องกันเงี้ราคาใหม่ <c oughs> บ่ากิแนแ <c oughs> มวม่น้ำเย็นกิ <c oughs> นบ่ยังเป็นยัง <c oughs> เป็นยังนะเอ เปนยังเปยังอะไรนะไม่ยังบม่เคยเห็นกยห่รอจ้าเนี่ยวสีมาวนเอาเะเออโบเห็นจะโถรไหมใคนเห็นจะโทรกันันเลยอปืนยังก่อนเี่ยอากาแล้เอ็นสิบหกไ่น มายิงแถ่ยวเดียวขอบใจนะฝนขอบใจคุ้าแบกปืนกันมาเป็นรนามาจับกล้องกันี่มาถ่ายมาี่ายกันนี่ไม่ลามาถ่ายกนนี่ให้ FC อ้าว่เนื้อพี่เนาะ FC หัวเห็นตัวเองกันตอนดุเลยอยากมือในสนามมันนี่เป็นไง คือมัน sexy lady อะไรเนี่ยคือกระปุกตงฝเนี่ใชใจเกี่ยโซสดยอดโซร้านคนนแต่บันน้บาุนจะคอยอย่าเละใค้ว่าบกง่นนี่ชื่อปืนมาบอกเขามันใจตัวฮอปกพอวเนาะใครบอกว่าผมงามปัญญาทำงานปัญญาได้งานเนาะ่าเออทำงาเดวมาได้งานวะเขาพูดว่าไม่สวยเออฉันสวยฉันสวย ไปว่าบวช่วยกันเลื pues oh, gods, ่องเขาแล้วเขาอิจฉาเขาได้นะบ่งามฮะเมื่อไรสมมติห้องสาวฟนจิเชียกระเป๋าเข้าไปยังรึห้องสมอบอกบ่าจีเชียไปลากเหรบยะเห็นไหมอาดีดีก่อนโม่อยู่ห้องัน่ฟอน ใหญ่ไปเห็นแคนสมไม่ได้ล่ะสบายดีสบายดีเป็นอะไรป้าหมอใหญ่แท้แกงยังไงจะบอกว่ามีสองห่อด้ยนะหมอฮาบรลัเฮือนปุ๊บป้าเหตุการณ์ยังี้ยังนไย่างเงีบอกเขาบอยเหตุยนนะสิทงานละไก้าฮะเอออยู่บ่เถิงเนาะแม้บอกยิ่งน่อยคขาบอกสูงนึง มีนำเย็นย่งยอ่นนี้เือนจะบอกให้ท้าจาของเหิน้นอนน้ำ<ะ>เย็นมบมตัือบมบิตังซื้อ,ม,อมันจะซื้อตากแดดเออนะตากโซฟาเือนก้ไกลเลยันมีโซฟาผู้บ <laughs> <laughs> ุลลี่แม่บุลลีได้ไรอ่นนี่ผู้โซฟาสองหน่วยัตั้งหัับแคร ไปเจ้านังก็นลูกจีใช่เลยนี่ฮ่ะแม่หลิงอยู่นี่บ่คู่มือบ่ไม่เท่าไปห้าแล้วบ่ไม่เท่าแต่แต่เมื่อนังไปไปเลยบ่อือสม,มอสูอยู่เงี้ยบ่คือสิบอยูหรืเล่าเหนรถอเฮีสองล้งไม่เห็นเออหิผเนดเหมือนเห็นสมูอ๋อนเี้ย่นเนี้ยไปกันป้าๆลูกสบายดี่ามาเบียเขาเปิดเพงลงเ้วไปก่อน โดยนาะทางสลากรมาหาสะพนพอดีมาเยี่ยมยามทางน้องเตี้ยพิน่นเมื่อนานทางพระอาจารย์เพิ่นก็บอกสลาอยู่พ่อแม่นอนแต่สลากรนรถเพแป,ป,ป้งรถบริมาเนาะมัน้มันพ่อก็เลยบริมาก,ก็เลยมาแม่นลิ่นน้ำวันนี้สิมาทานไทยพิน่นอ่ะสบ,อสบายดีเด้อทางนี้สบายดีอยงเตี้ยเป็นใจไดไข่ปะขึ้นเฮ้นใหม่ปัดไข่ใส่เอา้าไข่แน่เลยบ้านปนี้ฮะ นี่ว่ายังนั่งนักอยู่บ่เป็นปวดหัวเป็นวัดหรือย ismo, ังบ่เออ่าบริฟ <so ันยังบ่ขึ้นเรียนใหม่นี่จังมือแล้วก็คืนนเลยนอนดีๆกันสองเพื่นเลยอันตู่พี่บูมากเลยบออีแม่อ้าวคือค่าบูเห็นไหค่าบูเห็นไหมเหตันอยู่เลยเนาะเซลกินแบบไม่เห็นแม่แบ่มี้ไหมแม่ไม่หายาก เทาเทากันเข้าไห้ไหมได้เขาไปตัดเมื่อนาได้อันนั้นแต่ว่าเทาบริแกยยังพันได้แก่ใบตัวหนึ่งต้นใหญ่เติบแล้วก็ไปตัดยีบองผูอีกต้นมะขามจะยังจักเพ่ก่อนตัดเองเหรอเด็กผู้ชายที่นี <c oughs> ่ชายเนี่นมีเงยอยู่ร <c oughs> ตรงกลาง <c oughs> เอาเขาก็เขาก็อยางกัน <c oughs> มีผู้ชายเห็ุอะไรแล้วต่มันมีพายเห็ุไห้หไแล้วมิเตออร์่อีพ่อเราก็ยังเบียกได้เลย ช่วงนี้ล้วก็เมื่อหนักกบเขาหมอเราแบบว่าเจ็บท้องปวดเหี่ยวขี่ทายบ่อค่นะเหี่ยวบ่อเหนียวพูตันท้อทรงแล้วก็ไปหมอเลยหมอหามมาังคล้ังเราตายเด้มันคายังมันแอนถูกชมแห้งเขาก็เลยบอกกินยาดีเจ็บเส้นนแล้วก็ยางมาได้ตอนเราเรายางได้อย่างยาดีเจ็บเซนก็มันเหม็นแล้วแต่ว่ามันเพล้ด้วยนะมันนักแห้งได้ยาตัวหนาเนาะมันแห้งมังคายังเรานี่ยนักกูโม่เลยมันกบไอ้ลิซิดวง เขาบรพาออกเพราะว่ามันทาลิซิดวงพนีิก็เลยปาไว้ไมงไม้ดิเ่ยังไม่ได้นี่กินทางมม้เรากินยาหมอถังเลยหมอจันถังอะไรมีแต่เท่าเท่าก็แม่แม่นี่มาคยั้งกันไอ้ม่ขับไปเนี่ยแล้วเ่อันลิซิดวงแล้วก็มาคยั้งสุกโสมน้ำนะเพราะมันมันแบบว่ายาเรากินหลายโหดใยาดีนะฮะเจ็บเส้นนะกินปวดอะไรกินปวดอะไรก็กิน ยาดนะไม่แพ้งซิแม่ยุ่งปเห็น,นี่ยเ,เทาบรรเทาความเจ็บแต่ว่าบรรเทากินเข้าไปดูๆมันกุ้มหัวใจเนาะมันมันแพ้นี่วันนี้น้องเตียย้ยไข่ซ้ำเอ้ยไขยต่ตะหบเพื่อนใหม่โอ้ไวไวเนาะเศร้าไวปๆซะเท้าเท้าไปมาอีหย่างเขาก,ก็เล็กซิมาเร่องเงิน,งนงค้ำนะกับบ่มีขนาดเราจะเพ้กันแล้วไปมาขนาะดอยากมาอะอยู่ พ่อพาจ้างกันอุตส่าห์ในเซตบอขับเมนะแม่แม่ก็บอกมีแเลยมันยังจะของเพิ่นเบิดนี่ยย mm ังยังมีแต่ของนข้าวบดบ่อลีเลยเพิ่นเรื่องอะไรไทยปา้นให้ก็แสดงนั้นแล้วเบิ้ดอันรูรูแล้วก็แม่แม่แล้วก็พ่อเออมี่แต่ยังเพิ่นของเพิ่นเบิดเลยแหละไม่มีอย่างเล มันแบบว่าเจ็บมากเจ็บมาบาเบเดียวเพอมันเคยคุณีเช่าคุณต่ออีกอ้ยนีคือกัน,น,นเ,เล้ยอน่เออแเข่าเพื่อนเลยนเนาะติดติดต่อต่ออแ่้วเป็นเอนอ,ลอ,อ,อแล้วเป็น,นยไงเออเอออีแม,ม,ม,ม่มมเป็นทางสองค้างอีแม่อันนี้หลเ่้างเดียวันึงอเลยดิก็อันอีแม่เราพาสามเถองเถือแล้วเาพาเ็ลยัดเลยอืออีแม่เราพาหนีทงบี้ออกแล้วก็ขอกินเลือด ลยบันี่นเรามาถ่าเลยนะเจ็ดสิบป้ายเลยเน่ยเจดสิบเลยสสเลยเป็นปพาตัดน,นี้ว่า้ลังออกเราบพ้าเราแบบพริตตี้จะแล้วล่ะเาอาปกันคนเท่าเลยเนี่นยคันไผ่กันเรียบร้อยแลย้วกิน้างไม่เอรอือมกินางไม้ได้ไดกินอยู่วาันอาจิตยเออจะซื้อางไม้ไมาได้ปุ๊บวะเอาน้ำเขาเลยใครก็กินวาเ่าเ,าเลยอืมท <c oughs> ่าบ่ได้นี่แม่มาแต่เาันอืม กวาลบเหล่าเบียบอเบียาวเราไกินแต่ว่าปะดีกินเลยแหละมันององ,องในน้อนอยู่แล้วต้นห่ะม่ได้กินแม่หัหนเล<า>หาเดือนเนี่ยฮะหาเดือนแล้วราหนังาาัมไปทางใดก็ได้นั่งฮิปยืนเชี <laughs> ได้ลูก <laughs> นี่เมื่อนา้เขาให้ไปตั้ไม้แต่ว่าเขาปรงจักก้อนเาว่าทางผ่าจานมันอยนั่งดนิเดียอลูก อันพระาจย์มันกระชอยอันแป้งอันจักสติ๊กให้พระาจย์นี่แหละที่อันกระชอยน้องเตี้ยนี่แหละไปฝากมาให้ไปสมจักพอได้ทำมาหากินเอาจะไปตั้งไม้กับไม้กับได้เห็ดทานน้ำพันนะแล้วเาก็เห็ดเคียงค้ายน้ำนี่มินช่องเหี่ยวนะันนี่เด้นี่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 หนูชะโมเอาสบายดีป้าเจ้าจะมานอนขักแท้นี่ เล่นต้วเงนี้สะปาแมนบอกปาชะโมนี่ได้ได้โมมาอยู่กันใกล้แล้วต้องเพื่อนต้ยงก็มาอยู่แล้วนี่มาฝ่าวันตยูดิมีน้าเย็นกินบ่เหงาเหงแล้วอ๋อเจ๋รู้นี่บ่บ่มีตู้เย็นคือโม เออา่เมื่อวานนี้ไฟสดเท่าไฟยังบูมีนี่เนี่ยของประเทศไทยเจ้าเมื่อวานนี้ไฟตู้เย็นที่เราซื้อมาใช้เนาะอยู่ๆมันผัช็อตตอนแรกช็อตอีเมะแล้วบันนี้เราก็เลยปิดสวิตช์ไฟแล้วบันนี้เขาก็เลยไปเช็ดหน้าอาแล้วก็ไปเสียบไฟพอมันหยาบหลอดพ่อเจ้าองเทือบหรือสอเมื่อวานนี้โอ้สิเป็นล้ม จะสั่งเลยสั่งอะไรนี่ถึงอีแม่ห้าวอีพ่อสามคนถือไฟช็อตมั้วไฟตู้เย็นแหละซื้อซื้อตู้เย็นมือสองนะค่ะซื้ออะไรเงินดิซื้อมือหนาวซื้อสองพันห้าอยู่ในในเมือง กินกระไก่นะเขาก็จะดื่มเท่าบอม,มียังมฝาฝากเลยครับแบบมันลินน้ำได้เขาเาวเฮียแทบันดีนะขขาวแล้วขขาเ,ขาเขาด็กผู้เดียวดีแล้วเป็นยังเ,เด็กตัวชักยาอือเอาไข่ไว้เลยเอา้ามานอนเด็กะเพิ่นไข่แฮงออกไปพุ่นแต่ว่า <c oughs> นอน <c oughs> เอแม่ไปเกือมาก่อน ไปมาบาราลเพื่อนที่ไหนป้าเมียนนั่มีกิ่นป้าเมียนได้ว่าเคยว่าลูกเขาไปใช้ก็ผู้เห็นมาได้นอนนงอเป็นห้องน้ำอ๋อป้าไปหาหมอหรือเปล่าไปที่นี่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเพิ่นมาไปไทข่ไไข่ขึ้นชุกโอ้อันตรลาได้อยู่พอเดียวไข่ขึ้นชุกของจรตายมันไม่ไข่มันกระดิ่นอยู่เด้ชอบคาเดียวเนาะเม่ตู มื่อแต่เช้าวุ่นมื่เกิดมานะดีเลยยังมาจนยังมาทันเนาะมาเอาเอาให้หลาน,านเขาค่เห็นว่ะไป้งนนไม่นี่วะไม่แล้ววานอนหลงหงอนอยู่ห้องน้ำผมม,มาแฮม,มคือจุไฟใช่ในกระตูนะเขายอยู่จะยังมาทันเนี่ยแมน่ำมาชันกระสอบโอ้มากระอุ่มเอาใส่รถเดี๋ยวไปเลย ก้ามเจ๊กชิกามใช่เนาะมันคนใหญ่เด๋อไปกามนี้เจ็บนุ่มปุ๊อ้าวเจ๊กเทกูกามแท้ตัวเป็นมันยิ่งปัวบชิกามวังไดวะโจมว่งไดก็ว่าเจ็บว่ะเออไม่จะวังเดียวนี่แล้วอ่ะอุติโจมนี่แล้วมันจิงอยู่อ่ะโจมขึ้นรถเนาะกูใหญ่เลยวนนี้แม่เจ้าคัดนมเขาแม่เนาะกูจะกังโจมวะโอ้ยลูกกับลูกเอ้อคนบางแก้วเจ็พูุ๊บปุ๊บอยากใส่จะได้ไข่อยาไข่บอกเลยบอกเลยเช้าไว้ไว้ลูกไว้ อกย้ายไปไหาวเยหมูซาวไปได้ไหมจะปีละก่อนนะยเอปีอ๋อมัหมูเลยแล้วเนาะอันนี้ห้กเลยเ็ดปีหนึ่งจะมาปุณใหญ่ก่นนี่มันคนแจกคนถูกถูกเวีเอถกแลนี้นะเฮ็ดทานกัเฮ็ดแท่เฮ็ดว่าเอ ไม่ได้ยเวเชีย่ย่างไม่ย่านะก็ลาลูกการับจ้างเจ้าต้องเอาแบบยางไอ้เตี้ยโมเม่นต์ขี่ห้านเป็นลูกการับจ้างในเมือละร้อยหน่อยทีกะเอาโมเมนต์ใช่ไหมเออใส่หยังขี่ห้านแค่บอกเอาได้รู้เด้อเนี่ยแบบยางคนพกขยันโบตายเนาะอว่าขยันเห็ดขยันทำอะไว่าเออพ่อแม่ไปใช็กะไว้วางใจขนาดอันนี้โรลู่ซอยแล้วเองบมเป็นอยู่มันฆ่าแล้วนี่ฮะ ไปใช้การละมั่งโอ้ยดูกระกกปุกมันยังทนได้หรอเมยังงล่างๆล้างนด่นรู้เด้อไวเล้ว่ะ้าวพนีได้ไปชนแม่เจ้เอ้กระปุกถวยตุนชนแม่แน่นว่ะเมย์เนี่ยนั่นแหละฮักก็ยังให้ลูกฮัขยันคือแบบนี้แล้วอ่ะมันแบบไปใช้มันจงไหวบางใจนะแบบเ<ม>บ,บิ่งยังตัวเองได้ฮะนี่แหละลูโมอยากขี่ข้าอะไรปุกมันใด้เห็นม่สิจ๊าดีเลยเด้น้อขยันนะ เขาสอนให้ลำบากแต่น้อยบับใหญ่มากจากหุ่นจักรสรเลยตัวเองเลยทุกก็แต่ในน้อยนี่ก็แต่ซ้ำนี่ไปลูกกาละแม่แล้วก็แม่เพื่อนว่ามาแม่แม่สิมันให้มายุ่งไปตรงมันอันนี้โยงแล้วหรือเปล่ามันเองเพื่อนลูกกาลูกมุ่งหน้าเพื่อเนี้ยได้อยู่เบงเอาเด้อมูนเนี่ยนะเว้ยเบงเอาผู้ใดที่ว่านนี่เขาจะนี่ฮันไม่ใช่พี่เบงเอาผู้ที่ว่าขี้ข้านบ่เอาได้แบบนั้นเออแต่เมื่อ ที่ดินเพิ่นนี่ก็ปลูกเพิ่แล้วช่างนาหนี่ก็อ่องเต็มเพิ่ทิดนี่ปลูกโมงแตงไช่แล้ววะปลูกหมกปลูกเพิ่ได้แถวเนี้ยตัวเตี๋ยเพิ่นปลูกแล้วปลูกเอื้อมยังใช่ไหมวไปองไปองเฮียนกับเบิรงเอาคนดีว่าเขาขยันเฮียนหนังสือหันบ๊วยแมนสีไปเบิรงเอาคนดีเขาหลินแลนแลนไปหลินน้ำเขาบ๊วยแมนแนวมันห่อนเนาะ ไฟผ่ากับบอมีมออนเนี่ยใส่กับสมออยู่บ่ะตอนนียแม่นค่ะนี่ดวงพ่อให้ใส่นิกรอนแม่นขอสม,อมือนกันเดียวหาของเตอร์ดีเด้ะเป็นจะเอาออกคอก้อนเลยขอ,ขอไว้เนี่ยพ,ล,พล,ลัดโดนพลัดจังไรเพิ่งหาของเตอร์ไพ่แบบของเตอร์ไพ่ยังพึ่งออกอือใส่กับสมอแล้วสมอมันมีไฟไฟยังเผาเลยเสียอะไรกมอไม่เสียบอเสียรอบแรกเลยสชมพูเป็นคนเรียเขาให้ต่อมาให้เสียแต่ว่าหาดึงไฟเข้ามานในนี้เจ็ดแสน เป็นเจห้ยไปแบบปลาเสือโตเลยเอออันนี้เป็นไฟของจะห้องดินนะนี่ฮะอ๋ออันนี้เป็นเจลห้เลยอย่างนี้เอาแดงอยูเอาแดงบาท่านออกน้ำยังไงฮะน้ำที่ปลาเสือโตเลยนะเออเอ้าอยู่ดีมีแห้งเขาก็สเสียเมื่อดเมื่อเห็ดเบี้ยงโตที่ไปแปลงจังแล้ที่ไปหาตัดไม้เลยเอ้าอยู่ดีมีแห้งเดี๋ยวเด้อยวซอยไปเด้อ เป็นบสบายบ่มีอารมณ์ชินมน้ำไผ่เราเมนบ่ปากน้ำไผ่ได้สบายขนาดบ่แสานน้ำยังบ่เอาน้ำพักผ่อนลลายจะพักผ่อนละลายเมื่อคุณจะทั้งหยาชวนอ้า๋อไปทางนี่เลยเห็ดได้เมื่อกันเตยให้หมดสบายอยู่ยุบผ้าหลังไปแล้วทางหยานี่มันกระลังขึ้นบดนี้มันหยาบุระมันค่ะขักผ่อนกันแล้วเสร็จเออชอบไลย เตงเฮงสบายอยู Bien, ่จนปีนว e ิงนลมเปนแรงมาเห็นอะไรไม่ถ่าเฮงอันนี้อยู่มีร้านฟรียวนี้กันจะสี่ขัวนคัวนีเนาะจะต้องหักซาเตงแมนยุอยากซอยมาทำไเท่ากัต้องหักซาเต่งก่อนเต่งสบากันมี่านี่้่าเสรเรบตเองบหมันเป็นนักมากมันยากเลยเอาเมื่อก็เด้อซาเดีสบายดีสบายดีเดอหูแล้ว เอาสบายดีลูกมือมีแต่แมงเมาแมงวันสบายดีลูกเอาแล้วจอย <c oughs> นี่ก็เขาจบคลิปไปพอดีเนยยา,ยายเดี๋ยวสิไปหาให้เบียก็มานี่บํามพ็แมงวันเนาะเพิ่งตัวน,น้อยๆน,นี่ไปพบพ่อคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บเขาการคข้ามาสบายดีสบายดี